สวัสดีครับ
เอเหมือนกันนะคะ
อืม บรรยากาศเดี๋ยวเดินให้ดูถ่าย เนี่ยปันปัน ปันปัน
แต่ว่าถ้าเฮา
ปันปัน เป็นคนที่ชอบหมามาก เป็นคนที่รักหมามาก เป็นคนที่เห็นหมาที่อยู่ตามข้างถนนไม่ได้ นี่ เป็นคนที่แบบโอ้โห
แล้วจะบอกนะ
มา
ถ้าคนที่รักหมาจะเป็นอย่างนี้ สมมติว่าขันคนขามถนนบ่ระวังนี่
อ่า
จมแต่ผีจนอดบ้านแต่ถ้าหมานี่เดินตัดหน้ารถอุ้ยอุ้ยอุ้ย บดาแถมสีลงไปเบิ่งนะว่า
โอ้โห นี่
มันถึกชนบ่
สินเดียวกันเลย ไอ้รถชนให้จอดเดี๋ยวนี้นะป๋ามดจอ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 ดเป็นไรเปล่าต้องกลับไปดูเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำอืม
คือรถคันหน้าชนเขา แต่รถคันหลังเราไม่ได้ชนแต่ไปจอดแล้วไปอุ้มดูน้องไปปั๊มหัวใจเขา
เออ
ลงไปหาหมาหน่อยหมาหน่อยโตดำๆดอก
ไม่
มันแลนออกมาถนนแล้วรถคันหน้าเหยียบหัวปัดเป็นสิเลยแล้วเขาก็ไม่จอดแต่เรากันเป็นคนจอดรถแล้วไปดูน้อง
อืม
ไปอุ้มใส่มือข้อตกเตเซเลือดดังออกแต่ยังมีลมหายใจอยู่
เออ
ก็เอาไปคุ้มไปปั๊มหัวใจยุ่นสารปั๊ม
เออ
ว่าสิป้าฮอดสิไปพาไปส่งโรงพยาบาลนี่นะว่าแม่นหมาเจ้าของอ่ะแม่
เออ เออ
ว่าแม่นหมาเจ้าของแต่ว่าสิพาไป ก็คือนั่งกับบ่รอดอ่ะนั่งตายอ่ะคือแบบ
เออ
ก็โดนเหยียบคอหัก
น่าจะคอหักแล้วแบบลมหายใจก็ว่ามีแล้วสิไห้นำหมาได้บัดบ่แม่นหมาเจ้าของอันแหม
เคยเลี้ยงหมานี่
อืม
สิเป็นจั่งซี้ล่ะ
รู้จักความรัก
เออ
เป็นจั่งใดอันนี้บ่ได้เลี้ยงแต่ว่าอยู่เรือนน่ะอ้ายเพิ่นเลี้ยง
เออ
แล้วบัดนี้มันก็มา แบบว่าเวลาเฮาบ่เฮามาสิแล่นมาหาเด้
เออ
เพียงแต่ว่ามันเว้าบ่เป็นซื่อๆมันมืดหัวมัน
เออ อ่า
ได้ยินเขาบอกอยู่ว่ามันมีตำราหนึ่งบอกว่าเป็นหยังเขาก็สร้างหมามาให้เว้าบ่ได้ทั้งที่มันรู้ความคือคนเบิดทุกอย่าง เขาบอกว่าถ้าไม่มีหมาให้เรารู้จักให้เราได้อยู่ใกล้มันเราจะไม่รู้เลยว่าการกระทำกับสิ่งที่พูดอันไหนสำคัญกว่ากัน
อืม
หมามันไม่ต้องพูดเยอะแต่มันการกระทำมันออกเลยว่ามันรักเราจริง
น่าใช่ใช่
ใช่ไหม
มันรักมันรู้จักความแรง
การกระทำสำคัญกว่าคำพูดหนูก็เลยฮักหมาตรงนั้นมาตั้งแต่ตอนนี้ล่ะ
เหรอ
ชอบ
อันนี้ก็รักหมา
อ่า
คือเป็นคนที่รักหมาไม่รู้ว่าชาติที่แล้วเป็นหมาหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นคน
พวกนี้
ก็นั่น
ที่รักมาก
ใจอ่อนนะฆ่าคนไม่
น่ะสิ
ฮะ
ตาย
ฮะ
พวกที่รักหมาเนี่ยฆ่าคนไม่ตายจะบอกว่าเลย
เหรอ
แม่นผู้ใดสิมาสร้างมาดามาจี
มันมืดอีหลีเด้เจ้าบ่ใส่มันก็มืด
สิเอามีดให้แทงกลับขึ้น
เจ้าใส่มันแฮ่งมืดคัก
ฆ่าคนไม่ได้พวกนี้พวกใจอ่อน
เออ
ทำธุรกิจก็จะมีแต่ใจอ่อนบ่ได้กำไรของเขาหรอกพวกรักหมา
เออไอ้
หนูไห้น้ำหมา
สายใยเธอเนี่ยเป็นคนประเภทนี้จริงๆ
ให้
เออ
น้ำหมาก็ให้
เออคนก็ให้
ให้น้ำหมา แม่ว่า มันเป็นมาแต่น้อยแล้วเพราะว่าไปเก็บหมาข้างทางเก็บแมวข้างทางมีขี้หูขี้ตาอุ้มมาเลี้ยงอยู่บ้าน แล้วก็พอมันตายกับเอาดินถมมันแล้วก็ไปนั่งกราบมันรวยๆว่าแม่ว่าเป็นแต่น้อยแล้ว
อืม อะไรนะพอนะ
มันตายก็เอาดินกลบมันไว้
กลับมารวยๆ
แล้วก็เอาดอกไม้ไปห้อยแล้วก็ไปนั่งกราบหมา
เออ
กะขอให้ไปอยู่สวรรค์
เออ
นาลานาลาด้วยความที่เป็นเด็กน้อยแม่เว้าสู่ฟัง
นะ แต่ไม่ใช่แค่หมานะของหนูน่ะหมด อันเลี้ยงไก่เอาไก่สีมาเลี้ยงสี
อ่าอ่า
เออ คือกัน
เอามาไว้ในมุ้งใช่ไหม
อ่าอ่าอ่าอา
นอนไปนอนมาหาหลังดังกรอกบะหนึ่ง
อ๋อทำไม
ตายค่ะทับมันมาหมุนเขานอนมันอุ่นไง
อ๋อ เออ
รอบที่สองไปเปิดพัดลม ลงมานั่งตาย ทับตายหมดเลยก็เลยในชีวิตก็ขอเลี้ยงหมาอย่างเดียวซะ
อ๋อ เออ
อืม
อย่างอื่นเอาเขาไม่รอดหรอก
เออ เออใช่เพราะตัวมันเล็ก
แต่มันรักเรามากนะพวกไก่อะเวลามันอยู่ใกล้เรามันก็จะไก่มันจะมาสนมากเลยอะ
ไก่ มัน ฮักเลี้ยงอีหยังก็ฮักเหมือนมันแบบเราอยู่กับมันแล้วเรารู้ได้ว่ามัน
อ๋อ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย
หาคนบ่ตาย
เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย
อย่าไปหาสร้างคนอย่าไปให้คนสร้างขาคนบ่ตาย
อ่า
เออ คนใจดีนะทำอะไรก็จิตใจอ่อนไหว
ให้ศูนย์ในค่าเดียว
นะ
โมโหได้แป๊บเดียว
เออ
เนี่ยทำไมนะ
เลี้ยงอันใดก็ฮักอันนั้น
เห็นว่าความผูกพัน
อันนี้
เลี้ยงผู้ชายกับหาผู้ชาย
อ่ะ เมื่อก่อนนะอันนี้พูดตรงเลยว่า
<laughs> หมายถึง หมายถึง เขาเลี้ยงหมากับฮักหมาเลี้ยงผู้ชายกับเลี้ยงหมากับฮักผู้ชาย
คนใจอ่อน เออคนใจอ่อน
ใจอ่อนใจดี
อืม
อย่างพี่สูก็หลายตัวนี่ที่บ้าน
โอ้โห
สี่
ตอนแรก10 กว่าตัว
โตบักใหญ่
มันก็ตามวาระเนาะเสีย
แล่นแต่ละเที่ยจนว่าอั่นเฮาสิล้ม โดดข้ามหัวเฮาโดดสูงสูงโดดหอมแก้มบ่หอมแก้มมาซื่อเอาปากมาจูบปากเฮาพร้อม
เออ
จริงๆ
เออ
จูบพ่อเลี่ยเอาลิ้นเข้าไปในปากได้ไหม
มา แม่นนั่นล่ะเออเป็นบักแจ็คพอตนี่มันเป็นคักบัก เพราะว่าเฮาสอนให้มันหอมแก้มเฮาแต่น้อยแล้วเฮาก็จูบุมันเออ
จุบุจุบุจุบจุบนะคะ
มันก็เลยเหมือนกับแบบมันรู้แบบคนพามันทำอย่างเงี้ย คนพามันเฮ็ดแต่น้อยมันก็เลยเฮ็ดคือจั่งเฮาพามันเฮ็ดนั่นล่ะ มาจูบปาก จูบปากจับปากมาจูบตัวน้อยๆ พอใหญ่ขึ้นมาเอาเลย จูบ
ความฝันนะอยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสักสามใบสี่ใบจะทำมูลนิธิเล็กๆให้กับหมาหมาที่แบบว่า
โอ้มันก็ เออ จรจัด
ที่อยู่ตามป่าที่คนเอาไปปล่อยจะไม่เอาตามคนที่เลี้ยงแล้วก็ไม่มีปัญญา <laughs> ไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้วเอามาให้
อ๋อที่อยู่ข้างถนนอยู่ตามป่าที่มันเออเออ
ใช่ต้องไปเจอเอง แล้วก็เอามานี้แล้วก็เปิดมูลนิธิแล้วก็รวมพลคนชอบหมาเข้ามาอยู่ในกลุ่ม
เออ อืม
แล้วก็ผู้ใดอยากช่วยเหลืออย่างก็เองสิแหมอยากทำไง
ความคิดที่ดีมากเออเออ อย่าเออ
แล้วก็ทำหมันให้มันหมายถึงว่าซื้อยาแล้วก็มีหมอเฉพาะทางไง
คือจนเลี้ยงจนกว่ามันจะหาไม่เราก็จะหาไม่ในมูลนิธิ
ไปฉีดหมันให้มันให้มัน
ตายกันไปข้างนึงเลยไป
ของเราว่างั้นเนี่ยตายกันไปข้างนึง
ใช่เราก็จะมีองค์กรอาสาแต่ละคนมาร่วมกันไงเหมือนที่อยู่ในหนูอยู่ในกลุ่มมูลนิธิอีกมูลนิธิหนึ่ง
มีเขาทำอยู่ใช่ไหม
ถ้าสมมุติว่ามีหมาตัวไหนเจ็บเขาก็จะโพสต์ลงกลุ่มเขาก็จะออกตังกันแล้วอีกคนเนี่ยคนที่โพสต์เนี่ยก็จะเอาหมาไปหาหมอ อันนั้นนี่ไงอันนี้ก็คิดหลายโพสต์เรื่องนี้ก็เลย
อันนี้เห็นหมาไม่ได้เลย
แม่นถือกอีหลีก็สิคือกันนั่นล่ะ
สุ
แม่นบอก
สุสายใยเห็นหมาไม่ได้จะเจ็บจะอะไร
อย่าเห็นหมาอยู่ข้างทางอ่ะโอ้ตายกูคือเวทนาหมาแท้น้ออันนี้เว้าเรื่องหมาได้คลิปนี้เว้าเรื่องหมาบ่ได้
อ่า อ่าอ่าเอาความจริงอ่า
เห็นหมาอยู่ข้างทางย่างแบบ
ชื่อคลิปเรื่องหมาล้วนๆว่าอย่างนี้
อ่าอ่าใช่
อันแบบว่าเดินไปแล้วมันหิวข้าวโซมันผอมมากแบบ
เออเออ
สงสารเวทนามันแห้งแหมอยากเอาเขาไปแต่ที่บ้านเราก็เกินกำลังแล้ว
เออ
เกินกำลังเราไม่
ประมาณอย่างเงี้ยช่วย
เออ
ไหว
เขาอย่างเงี้ย
อืม
อยากซอยเขา
เอออยากช่วยทุกอย่างครับ
อยากช่วยแต่ตัวเองไม่มีกำลังช่วย
แล้วผมตอนแรกผมเป็นคนไม่รักหมานะ ไม่ค่อยรักหมาเขาที่สายใยไง ไปตีหมาเขาไง ไปตีเราก็ตีแบบว่าเราไม่สัมผัสกับหมา
เพราะตัวเองก็ไม่ได้ชอบแล้วก็กลัวมันจะกัดแล้วก็เลยตีใช่ไหม
ไม่ก็โอเคเป็นลักษณะแบบนั้นไม่ชอบ พอสายใยหมาเป็นอย่างนี้นะอย่างนั้นนะอย่างงู้นอย่างนี้นะมันมีความรู้สึกนะ ไปซื้อหมามาเลย
พอมาเลี้ยงเองเป็นไงเป็นไงพี่
รักหมาแล้วตอนนี้ไม่เคยตี
รักมากกว่าเราอีกนะ
เออไม่เคยตี
คนที่บอกว่าไม่ชอบหมานี่ถ้าได้เลี้ยงเนี่ยจะผูกพัน
มาเลี้ยงแล้วมันชอบมันตอนนี้รักหมา เป็นคนรักหมาได้ไงโดยที่ไม่ได้ชอบหมาเลย เออก็มา
มันแสดงความรักให้กับเราเห็นโดยที่มันไม่พูดเราก็เลย
โอ้โหมันสุดยอดอะเนี่ย ให้หมา ให้เจ้าของหอสายใยให้หมาเข้าไปฮะไอ้ถังเนี้ย มันนอนเฝ้าสายใยตั้งแต่เช้า
ที่แรกมันหลายตัว
เนาะ เออ
แล้วทีนี้เราก็เลยแบบว่าลงเฟซว่ามีใครจะอุปการะไหมเนี่ยเพราะป๋ามดเอาหมามา10ตัวแม่
เออ เออ
เอามา10ตัวแม่นั่ง ให้ลังอ่านแม่
เออ
แล้ววันนี้
เขาเห็นสวยอะ
ศูนย์ให้ป๋ามดนั่นนักเข้าวันนี้นักใหญ่วันนี้ใหญ่ก็เลยแบบว่าถ้าคนอื่นเอาไปเลี้ยงแล้วมันไม่ดีเท่าเราอะคือเอากลับไปเลยเอาไปคือเก่าแต่ถ้าเขาเลี้ยงแล้วเขารักมันเอ็นดูมันก็คือเราก็คือจบอย่างเงี้ย แต่ทีนี้พอเอามาอยู่กับเจ้าของใหม่บ่อยู่เลยยังไงไม่เอา
ก็เราเช่าหอเขาเอาหมามาให้เขา
เขารักเรา
เราเช่าหอเขาเอาหมามาให้เขาแต่มันก็อยู่ห้องมันติดกันไง
แยกกลับเอาไปกลับไปคือเก่า
มันรู้ว่าเราอยู่ห้องนี้ไง มันอยู่แล้วมันไม่เอาคนเลี้ยงใหม่เลยนะ
ถ้าคนเอามานี่บ่ได้เลี้ยง
เออ
แต่ผู้นี้เลี้ยงให้แม่เลี้ยง
ก
แม่เป็น็ผู้เฒ่าบัดนี้แม่เมื่อยบัดนี้เมื่อยได้ผู้เฒ่าเลี้ยงหมาหลายตัวมีแต่ตัวใหญ่
เลี้ยง
แต่สรุปแล้วอีกตัวหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ก็ไปดูอยู่นางโอเคนางสบายเจ้าของก็เลี้ยงดีมากเลยและอีกตัวหนึ่งอยู่นี่คือเจ้าของก็เลี้ยงดีแต่เหลืออีกตัวหนึ่งที่ต้องเอากลับไปเพราะว่ามันไม่ถูกกับตัวนี้มันกัดกันก็เลยเอาน้องกลับไปไว้บ้านเขา
เออสบาย อืม อ่ะตอนที่ให้นะปันปัน มันอยู่ในกรงเขาอยู่อะไรอยู่เจ้าของหอนะมันไม่ไปนอนในกรงพอเปิดปุ๊บมันมานอนเฝ้าไอ้สายใยหน้าห้อง
เป่ารอรถอยู่หน้าห้องจำได้
เออเล่าอยู่นะอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละไม่ไปไหนแล้วเราจะเอารถออกเนี่ยมันวิ่งตามแบบสุดชีวิตเลยอ่ะมันแบบเป็นตายร้ายไงมันวิ่งแบบไม่ทิ้งเราเลยไม่น่าเชื่อ
แล้วมันก็ร้องไห้ได้ด้วยนะ
เลยใช่ใช่
ร้องไห้ด้วยเคยสังเกตมันอยู่เวลาเราด่าหรือตีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ร้องไห้ สะอึกสะอื้น
ใช่ อ่านะคนเลี้ยงหมาถึงจะรู้นะว่าหมามันสะอืดสะอื้นมันเสียใจได้คนเลี้ยงจริง
นี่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  หอมแก้มเธอจังสี่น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 ี่หอมแก้มหอมแก้มมันจังสี่แล้วมันก็เลยมาหอมแก้มเฮา
ก็อยากเห็นขึ้นเนาะแต่ประเด็นหนามันแหลมแข็งความมันฟาด
เออนี่คือ
เออใช่
หน้าอ๋อ
ตัวมันใหญ่เนี่ย
ยิ่ง ไอ้ยิ่งเลี้ยงอะไรนะตัวที่เป็นตัวใหญ่เขาเรียกว่าที่มันขนยาวๆอ่ะ เอาเรียกพันธุ์อะไรพี่
โกลเด้น
เออแมนค่ะโกลเด้น
ไอตัวใหญ่ๆจะพ่วงจะ
ยิ่งมันตัวใหญ่ไหม เอาหมาคุณป้าน่ะเวลาไปบ้านน่ะก็ตั้งตอนเท่าพอมันหน่อยๆเนาะมันก็คิดว่ามันตัวเล็กตลอดเนาะ
อืม ใช่
หัวหนูล้มนี่ดีนะไม่ฟาดพื้นแต่ว่าหลังเนี่ยล้ม
อืม
ล้มกระแทกพื้นมาเลย
มันบ่ได้คิดว่ามันตัวใหญ่เด้หั่น
อืม
คือเจ็บหลังเลย
แม่นแม่
มันหูจักความมันขี้อ้อนแม่หมา
มันบ่ได้คิดว่ามันโตใหญ่
เออ
ขี้อ้อน
มันคิดว่ามันตัวเล็กตลอดเวลาแม่
หมามันเล่นกับเราอ่ะ
มันคือว่ามันตัวน้อยตลอด
มันเล่นกับเฮาจนเฮาสิล้ม
ไอ้ยายรับน้ำหนักไอ้นี่ไม่ไหวแล้วไอ้แจ็คพอตเนี่ยตัวมันเลอะเบ้อเลอ
เนี่ยตอนมันเล็กๆอ่ะดูมันอันนี้ปอม
ใช่ใช่
ปอมกับมันเนี่ยเกือบเท่ากันตอนนั้นมันยังเล็กอยู่
อ่า
เออ
ไหนไหนดูดิ
ตอนมันยังเล็กอยู่ไง
เออ เออใช่ตัวเล็ก
มันเกือบเท่าปอมเลย
ตัวนี้ ยังอยู่ไหมสองตัวนี้ยังอยู่ไหม
อันนี้ตายยัง
เก็บสายยายเก็บมาแฟนคลับ FC ฮะคุยเรื่องหมานะครับผม บรรยากาศ
หัก
ความเป็นจริงของคนรักหมาติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน
ยอมรับ
Official กดไลค์กดแชร์
ตัวไม่หน่อยบอก
ครับผมสวัสดีครับ
เปิด เปิดร่างออกมาเขาไปฮับมาเขาไปฮับมาจังหวัดตากบอกลูกน้องไปเอาเปิดร่างออกมา เฮ็ดหัวโผล่ขึ้นมาอุ้มเอาเลยนะ นักจำมั่มเนี่ย ยายไม่อยากให้มันโตเลยอ่ะยายอยากให้มันตัวเล็กอยู่ตลอด
ก็สิว่าคือพ่อคือแม่เฮาติเลี้ยงลูกก็บ่อยากให้ใหญ่
ไม่อยากให้ใหญ่
อยากให้เด็กตลอดอยากอยู่นำตลอดเนาะ
เออใช่มันน่ารักมันน่ารัก
แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่ว่าก็สงสารมันเนาะมันมีอายุสั้น
โอเคครับมันน่ารักมันน่ารัก ครับผมสวัสดีครับ
หมาไม่